สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้จะขอมาพูดถึงรถ sport bike class Entry จากค่ายแดนมังกรอย่าง cfmoto ซึ่งที่จริงแล้วครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวรถสปอร์ตเริ่มต้นของทางค่ายที่มีชื่อว่า สี่ห้าศูนย์ SR ไปแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ และจากการที่ตัว สี่ห้าศูนย์ SR ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทาง cfmoto จึงได้มีการอัปเกรดโฉมปีใหม่ ล่าสุดที่ได้มีการเพิ่มเติมสเปคจากเดิมอีกเล็กน้อย โดยรถคันนี้ครับมีชื่อว่า สี่ห้าศูนย์ SRS หรือมีการเพิ่มตัว S ห้อยท้ายขึ้นมา ต้องบอกก่อนครับว่าขุมกำลังเครื่องยนต์รวมถึงพื้นฐานรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถเนี่ยก็ยังดึงมาจากโฉม สี่ห้าศูนย์ SR เดิม ก็คือเขาใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ พิกัดกระบอกสูบจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด ห้าสิบ พี เอส แล้วก็แรงบิดสูงสุด สามสิบเก้า นิวตันเมตร ซึ่งจะถูกติดตั้งอยู่บนโครงสร้างแบบเฟรมเหล็กถัก รวมถึงตัว สี่ห้าศูนย์ SRS นี้ครับ ก็มีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม ทางค่ายเคลมว่าความแรงของตัวรถเนี่ยเทียบเท่ากับคลาส ห้าร้อย ซีซี แต่ว่าน้ำหนักเบาเหมือนกับคลาส สองร้อยห้าสิบ มันยังคงมากับความจุถังน้ำมันที่ สิบสี่ ลิตร แล้วก็ความสูงเบาะของเขาครับ มาตรฐานจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิล ซึ่งผู้ขับขี่เองเนี่ยจะสามารถปรับความสูงเพิ่มขึ้นมาได้เป็น แปดร้อยสิบห้า มิล หรือลดความสูงเบาะลงเหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิล เช่นเดียวกับรุ่นเดิมอีกด้วย มาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ครับ ก็คือได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมจากรุ่น สี่ห้าศูนย์ SR เดิมก็คือโช้คหน้าครับ เป็นโช้คอัพ upside down หัวกลับเหมือนเดิม แต่ว่ามีการปรับปรุงรายละเอียดไส้ใน แต่จุดเด่นหลักที่แท้จริงครับ ก็คือตัวชุดระบบกันสะเทือนทางด้านหลังที่เป็นโช้คเดี่ยว ทำงานร่วมกับตัวสวิงอาร์มแขนเดี่ยว ทำให้ตัวรถคันนี้ครับ ดูเหมือนกับรถซุปเปอร์ไบค์จากฝั่งอิตาลีมากยิ่งขึ้น ด้านของชุดระบบเบรกเองก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นจานดิสหน้าเดี่ยว แล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์ Radial Mount จาก Brembo ส่วนด้านหลังครับก็เป็นจานดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับปั๊ม Axial Mount และก็ยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขณะที่รายละเอียดเทคโนโลยีต่างๆครับก็ยังคงเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟส่องสว่างแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอให้มาเป็นแบบจอสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว มีระบบ Traction Control ขณะที่ชุดแฟริ่งครับก็ยังโดดเด่นด้วยการมีครีบวิงเล็ตติ ปีกมาให้เพื่อช่วยเพิ่มแรงกดที่ทางด้านหน้า เวลาขับขี่ที่ความเร็วสูงๆ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวในแบบของรถซูเปอร์ไบค์ และมีโหมดจับเวลาสำหรับใช้ในการดู lap time เวลาขี่ในสนามแข่ง CFMoto สี่ห้าศูนย์ SR S คันนี้ครับ ได้ถูกเปิดตัวในงานไบจิงมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีการเปิดราคาจำหน่ายครับ คิดเป็นเงินไทยแบบไม่รวมภาษีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเทียบกับรุ่น สี่ห้าศูนย์ SR เดิมครับ จะพบว่ามันมีราคาสูงขึ้นมาอีกประมาณ ห้าพัน บาทด้วยกัน โดยจะมีให้เลือก สอง สีคือสีดำแดง และก็สีขาวดำ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามที่channel ของเรา รวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival กันไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ